มาแล้วครับท่านผู้ชมครับสองตัวแล้วครับ มาแล้วสองตัวนะครับ รอลุ้นอีกหนึ่งตัวจะเป็นตัวอะไรนะครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชยันต์บ้านม่วงครับ เมื่อนี้ผมสิพาท่านผู้ชมมากราบไหว้ สักการะบูชา หลวงปู่อือลือนะครับ อยู่ที่บึงโขงหลงนะครับ ซึ่งเป็น หลวงปู่ที่ขึ้นชื่อแล้วก็มีคนเคารพศรัทธา ตามความเชื่อนะครับ ตามมาครับท่านผู้ชมครับสิพาท่านผู้ชมไปกราบไหว้ ศาลหลวงปู่อือลือกันครับ
มีแห้ง โอ้หลายครับ
พาท่านผู้ชมมาขอเลขครับมัน
นะ
พาท่านผู้ชม
ขอเลขนะครับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไทยดำกำลัง เก็บภาพครับ
กำลังเก็บภาพ
เป็น
พาพี่น้องมาไหว้ องค์ปู่อือลือนะครับ อยู่บึงโขงหลงนะครับ ท่านผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวคือใครแค่ผู้สื่อข่าว
ครับ น้องเอ เป็นไง
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกครับที่ได้มาบรรยากาศตรงนี้นะครับ
เคยมาเจอละ ครับ
ได้ยินตั้งแต่ในเห็นตั้งแต่ในโซเชียลต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube นะครับช่องทางต่างๆถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาเห็น
ครับ
นะครับ
นี่เป็นการขอพรนะครับ ขอพรปู่อือลือ
ได้ยินแต่ตำนาน
แขกที่มาขอพรก็มากมายนะครับ มา ขอพรปู่อือลือนะครับ ด้วยการ ขอพามพาพี่น้อง แขกผู้ที่มีเกียรติ แขก ผู้ที่มาเยือนนะครับมาขอพรองค์ปู่อือลือนะครับ นี่คือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ พี่น้อง ชาวจังหวัด บึงกาฬอำเภอบึงโขงหลงนั้นเคารพศรัทธา ในองค์ปู่อือลือนะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศโดยรอบนะครับ ภาพบรรยากาศโดยรอบ ตอนนี้เราเอกำลังสีไปขอพรองค์ปู่อือลือนะครับ ตกแล้วบ่เอ
ไป
พ่อนิพนธ์ขออย่าง
ผมยังไม่ได้ขออะไรผมขอให้พี่น้องหมดเลยว่าขอให้พี่น้องถูกหวยทุกคนเลยครับที่รับชมไลฟ์สดอยู่
สาธุสาธุสาธุ
ครับ
เดินทางมาจากกรุงเทพแน่นองคาย
เป็นต้นเงินต้นทองนะครับพี่น้องท่านผู้ชม แขกที่มาขอพรมาเยี่ยม มายามมา ขอพรปู่อือลือ มาเฮ็ดบุญด้วยการบริจาค สมทุนต้นเงินนะครับเพิ่มทรัพย์เพิ่มความรวยเพิ่มโชค เพิ่มลาภ เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อ กับภาพบรรยากาศก่อนที่สิได้นั่งเรือไป เบิ่งสถานที่จริงอันนี้เป็น สถานที่ไว้ให้พี่น้อง ผู้ที่มาเที่ยวมาเยี่ยมมาขอพรได้กราบไหว้สักการะบูชา หลวงปู่อือลือนะครับ ครับท่านผู้ชมครับบัดนี้เราก็มาฮอดท่าเรือแล้วครับ สิพาท่านผู้ชมนั่งเรือไป ขอพรปู่อือลืออยู่ กลางแม่น้ำ บึงโขงหลงนะครับ เดี๋ยวพี่น้องท่านผู้ชมจะได้ เห็นบรรยากาศการนั่งเรือครับตามมาครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ
พี่น้องสามารถรับชมได้
ทีมงานที่
สื่อมวลชนเขาเต็มเรือครับ
มานำกันนะครับก็มี บ่าวนิพนธ์คำตะกร้านะครับท่าน ผู้กำกับอาคม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่าวเอนี่ safety แล้วเอ
ตามมาตรการเพิ่นนะครับตามมาตรการเพิ่น
นี่ท่านสจที่สองรอดครับเจ้าของพื้นที่
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผม เพิ่น พามาเที่ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บึงโขงหลง
ครับเที่ยวต้องกันมื้อนี้ครับพาชมบรรยากาศบึง
โดยไปขอพรหลวงปู่อือลืออยู่กลางน้ำ ซึ่งเพราะว่าเขาไปมานั่นเดี๋ยวสีเล่าให้นะคุณผู้ชมได้ฟังอีกทีหนึงครับ
เราต้องนั่ง มาครับพี่น้องครับไป พี่น้อง
น้ำใสเลยเนาะ
ใสครับน้ำใสมากครับ
ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาฮอด ใจกลาง บึงโขงหลงคือ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เราสิมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือหลวงปู่อือลือเนาะท่านสจเนาะ
แม่นครับหัวหน้าครับ
พื้นที่ บึงโขงหลงนี่ประมาณ 13,000 กว่าไร่ แล้วเรานั่งเรือมานี่ประมาณ6 กิโล
6 กิโลครับ
ครับผม ท่านผู้ชมครับตามมาครับสิพาเขาไปขอพรหลวงปู่อือลือนะครับ สิพาไปขอโชคขอลาภครับมื้อนี้ครับตามมาครับท่านผู้ชมครับ คือภาพบรรยากาศ มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ใจกลาง ใจกลางแม่น้ำบึงโขงหลงนะครับ
จะขึ้นคันใหม่บ่ฮ้อนหม่องได้ครับ
คือเป็น
ว่าเฮือตุ้มเฮามาแต่ไกลกว่าหมู่ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่
เฮามาทัวร์บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ชมวิวมา ของเขาเจ้ามาทางลัดขอรอนี่เนาะ8 ขีด 8 ขีดของเฮา 6 กิโล
เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมย่างเข้าไปข้างในนะครับ เพื่อไปขอพร หลวงปู่อือลือนะครับ
ครับ ไปเลยครับ บ่มีหาย บ่มีขี้ขโมยแถวนี้ ครับ
เอาลงเลยครับ
ลงจากเรือมาแล้วก็มาอยู่ดอนใจกลางแม่น้ำบึงโขงหลงนะครับ คือสถานที่ที่ผมชยันต์ บ้านม่วงสิพาท่านผู้ชมมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ หรือที่พี่น้องไทเฮารู้จักกันดีในนามหลวงปู่อือลือนะครับ ซึ่งเฮานั่งเรือมาจากริมฝั่งประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับ
ในนามของบ้านพรเทวา บารมีศรีสุโธ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งในคณะพราหมณ์ผู้ประกอบพิธีบวงสรวง
มา
เปิดและปิดงานนมัสการรอย
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพามาขอโชคขอลาภนะครับ
เขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี จึงจะได้ขอน้อมนำกระทำพิธีกรรม นำกระทำพิธีการ นำคุณแม่เกียว แซ่เจง พร้อมลูกๆหลานๆ คุณฉัตรวนิดา โชคเกษมสาร คุณธีรชัย คงทอง พร้อมลูกๆหลานๆทุกคนทุกท่าน ได้รวมใจกันถวายสักการะบูชา
ขอพรเด้อ
ยาทวิธีตามคติประเพณีบรรณวิสัยจารีตโบราณ ขอเดชาอานุภาพอภินิหาร สัพพะอำนาจธรรมสุจริตมหิทธิแห่งองค์พรหมศิวะนารายณ์ มหาเทพตรีมูรติองค์พระคุรุเทวาผู้เป็นใหญ่ผู้มีใจเมตตา จงประสาทประสิทธิ์ให้สำเร็จโดยอิสรานุภาพ ชัยยะ ชัยยะ
สิพาขอพรแล้วก็สิพาพี่น้องเอาโชคเอาลาภนะครับ
วิรูปักขี หิเม เมตัง เมตตา ฉัพพิยาปุตเต หิเม เมตัง เมตตา เอราปะเท หิเม เมตัง เมตตา กัณหาโคตมะเก หิเม เมตัง
ภาพบรรยากาศโดยรอบนะครับท่านผู้ชม
โอม นะมามิ ลีลาสาเข ปรปัทเม สะคารปี สเยตนาคา ลาเชนยปิตโต โอม เอหิสังโฆ ปิโย นาคะ สุปันนานัง มะยัง กายะ วาจา จิตตัง อะหัง วันทา ท่านปู่อือลือนาคราชราชา อาราธนานัง
ขอโชคขอลาภนำหลวงปู่อือลือนะครับ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งกันนะครับ ว่าเลขสิออกตัวใดนะครับ
เอหิสังโฆ ปิโย นาคะ สุปันนานัง มะยัง กายะ วาจา จิตตัง อะหัง วันทา ท่านปู่อือลือนาคราชราชา อาราธนานัง กะโรมิ ตติยัมปิ โอ
ขอให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อ
เอหิสังโฆ ปิโย นาคะ สุปันนานัง มะยัง กายะ วาจา จิตตัง อะหัง วันทา ท่านปู่อือลือนาคราชราชา อาราธนานัง กะโรมิ อัญเชิญ ญาณบารมี เจ้าปู่สุริยะวงศ์ชัยนาคราช ท่านปู่อือลือราชา
มาแล้วเลขแรก ตัวแรกครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ปกครองเมืองรัตภานครอันยิ่งใหญ่ มากด้วยบุญญาฤทธิ์ เปี่ยมล้นด้วยบุญญาธิการ
ปู่อือลือนะครับ
ท่านปู่อือลือเจ้า
รอเบิ่งว่าสิเป็นเลขอีหยังนะครับ
ผู้ปกป้องดูแลรักษาให้ความร่มเย็น แก่ลูกหลานชาวเมืองรัตภานครทั้งหลาย บัดนี้
น้ำประมาณเคิ่งแข้งครับท่านผู้ชม
ชาติภพใหม่ ดวงจิตได้หวนคืนสู่อ้อมกอดเมืองรัตภานคร อันเคยรุ่งเรือง
นี่มาคนละคณะนะครับ นี่เพิ่นมาบวงสรวงนะครับ
กอดท่านพ่อเมืองผู้ยิ่งใหญ่
มาจากบ้านขอนแก่นนะครับ
ลูกหลานขอน้อมกาย วาจาและจิตใจ กราบไหว้วันทาท่านปู่อือลือนาคราชผู้มีเมตตา ลงมาอยู่
นี่ภาพบรรยากาศโดยรอบนะครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นดอนอยู่ใจกลางบึงโขงหลงเลยนะครับ รอเบิ่งนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าผมได้จุดธูปขอพร แล้วก็ขอโชคขอลาภหลวงปู่อือลือนะครับ
ลงมาอยู่ที่ดวงตาในใบหู
นี่คือเป็นคาถา
ขอน้อมกายวาจาและจิตใจ
ไหว้ขอพรหลวงปู่
กราบไหว้วัน
อือลือนาคราชนะครับ
ท่านปู่อือลือนาคราช ผู้มีเมตตาลงมาอยู่ที่แขน ลงมาอยู่ที่ขา
เป็นเลข 6 มาแล้วครับ
ลงมาอยู่ที่ลิ้น ขออัญเชิญท่านปู่อือลือนาคราชราชา จงมาเป็นดวงใจสวงสถิตกาย ปวงข้า สุคโต
เลข
อะระหังพุทโธ
มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ สองตัวแล้วครับ มาแล้วสองตัวนะครับ รอลุ้นอีกหนึ่งตัวจะเป็นตัวอะไรนะครับ
หมดแล้วครับ ขึ้นหมด
เป็นเลขตัวไหนครับท่านผู้ชมครับ เห็นบ่ครับ 3 ผมเห็นเป็น 62 แล้วก็ 3 นะครับ น่าจะเป็นเลข 3 นะครับท่านผู้ชมครับ
3 ครับ ชัดเจนแล้ว
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีมีชัย ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ
สามตัวเลยครับ สามตัวแล้ว 623
ไปถ่ายอยู่พุ่น
ชัดเจนมากครับ ชัดเจนมาก
บ่ เอาไปหด ถ่าเบิ่งอันนี้ก่อน
เห็นชัดแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ ครับผม เป็นจังไดครับท่านผู้ชมครับ ได้มาเบิ่งคลิปนี้แล้ว พามาเที่ยว มาขอพรหลวงปู่อือลือแล้ว ท่านผู้ชม มีความสุขคือผมนะครับ และที่สำคัญก็คือมีเลขที่โชคลาภให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งพร้อมนะครับ ก็สิขออนุญาตนะครับ พาท่านผู้ชมกลับบ้านนะครับ บาดที่นี่ เพราะว่าต้องถอดรองเท้าย่างลงมานะครับ เพราะว่าน้ำนี่นะครับ น้ำประมาณแข้งนะครับ
พี่น้องครับ ผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดบ่าวนิพนธ์อยู่ เดี๋ยวสิเอาเลขเบอร์ดี หวยเบอร์งามฝากพี่ตอนน้องครับ
หยุดตอนเรือออกเลย
ไฟคือหัวหน่อยใช่ไหม อันนี้น้ำผมไม่ไหว
เอาละครับ ต่อไปบ่าวเอก
ก็ถือว่ามาฮอดมาถึงนะครับ มาฮอดหม่องฮอดบ่อนนะครับ บึงโขงหลงนะครับ เนื้อที่ประมาณ 13,000 กว่าไร่ นั่งเรือมาจากฮิมฝั่งประมาณ 6 กิโล มาฮอดใจกลาง บึงโขงหลงนะครับ เป็นที่หม่องพี่น้องมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาขอโชคขอลาภนะครับ หลวงปู่อือลือนะครับ วันนี้ก็สิขออนุญาตพาพี่น้องกลับบ้านนะครับ พี่น้องที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับ โชคดีมีชัย มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ มาแล้วครับ อีกชุดหนึ่งมาแล้วครับ ขออนุญาตครับนะครับ มาที่นี่ เดินทางกลับก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ทุกท่านทุกคนครับ
เดินทางกลับกัน เดินทางกลับครับ ไอ้ลำหนึ่งยังส่ำนี่เหรอว่าซั่น
นี่ครับ
ความลึกของน้ำ
นะครับ
ก็คือลึกที่สุดครับ
ลึก
ที่สุดหรือสะดือของบึง
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
สะดือของบึงโขงหลงศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
นี่นะครับที่เป็นบ่อน้ำที่เอาไปประกอบพิธีทางศาสนาในการเฮ็ดให้เป็นสิริมงคลนะครับ นี่นะครับ คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เอาลูบหัวอธิษฐานเอาเด้อครับ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นจุด
มีแฮงเด้อทุกคนเด้อที่เข้ามาชม
หลงที่ลึกที่สุดครับ ไม้ไผ่ลำหนึ่ง
ความสุขความเจริญ
ซ้ำพี่น้องเห็นนะครับ โผล่มาส่ำนี่แหละ ไม้ไผ่ลำหนึ่งความสูง ไม้ไผ่ก็สูงเติบ
ความลึกอยู่ประมาณ 10 กว่าเมตรนะครับ
10 กว่าเมตรแม่นบ่ครับพ่อ
ครับผม ประมาณ 12 13 เมตรครับ
12 13 เมตรนะครับ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อ สาธุนะครับ